สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาทำปลาร้าทรงเครื่องกันนะคะ เราก็นำปลาร้าของเรานะคะมาคลุกแป้งนิดหน่อยนะคลุกแค่บางๆนะคะทุกคน เราจะคลุกแค่ไม่ให้ปลาร้ามันติดกระทะเนาะ ให้สีเหลืองสวยนะคะ เราก็จะทอดพอปลาร้าสุกแล้วเราก็จะมาผัดเครื่องนะคะ มีกระเทียม มีพริกสด มีมะเขือเทศ มีหอมแดงนะคะ เราก็จะเริ่มผัดกันเลย ตอนผัดก็ใส่น้ำลงไปด้วยนะคะ จะได้สุกง่ายๆเนาะ เราก็จะผัดไปจนมันสุกเลยนะคะ นี่นะคะ พอมันสุกอย่างนี้แล้วเราก็จะมาใส่รสดี ใส่น้ำตาล แล้วก็ซีอิ๊วขาวนะคะทุกคน โรยใบมะกรูดลงไปด้วยค่ะ นี่นะคะ เราจะผัดจนมันสลดแบบนี้เลยนะคะมันจะออกเหมือนเปรี้ยวหวานนะคะ จะออกเป็นรสเปรี้ยวๆหวานๆ เราจะไม่ให้มันเค็มเนาะ เพราะว่าปลาร้าเรามันเค็มอยู่แล้ว เสร็จแล้วนะคะ พอมันได้หน้าตาอย่างนี้แล้ว เราก็จะเอาปลาร้าทอดของเราลงไปนะคะ นี่ค่ะ สีสันสดใสไหมคะ ปลาร้าทอดของเรา เราจะคลุกอย่างเบามือเลยนะคะทุกคน เราจะไม่ให้ปลาร้าเราเละเนาะ กลิ่นนี่หอมมากเลยนะคะทุกคน เสร็จแล้วค่ะทุกคน ดูสิคะ น่ากินไหมคะ